เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามกีฬาตำบลตะโละแมะนา อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี ได้มีการจัดโครงการหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ของจังหวัดปัตตานีขึ้น โดยมีนางพาติเมาะสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธาน พร้อมกันนี้ก็ได้จัดงานวันแตงโมของดีอำเภอทุ่งยางแดงอีกด้วยสำหรับบรรยากาศภายในงานก็เริ่มจากการจัดขบวนพาเหรดของแต่ละตำบลในอำเภอทุ่งยางแดง ซึ่งมีการแต่งกายด้วยชุดสวยงาม และของดีของแต่ละตำบลออกมาแสดงให้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานได้ชม อีกทั้งยังมีการแสดงกีฬาปัญจศีลัตซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมกีฬาของอาเซียน โดยเยาวชนในพื้นที่อำเภอทุ่งยางแดง ที่เคยไปแข่งขันระดับซีเกมมาแล้วอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันกินแตงโมสายพันธุ์เมย่าซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่นิยมปลูกกันในอำเภอทุ่งยางแดง มีผู้เข้าร่วมการแข่งขัน สิบสอง คน โดยให้กินแตงโมคนละหนึ่งลูก น้ำหนัก สาม กิโลกรัม ซึ่งหากใครกินหมดก่อนและเป่าลูกโป่งแตก คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ และสำหรับผู้ชนะก็ได้แก่นักเรียนจากศูนย์